นี่เรามาส่งเป็ดที่ชัยภูมินะครับ พี่อันนี้บ้านหยัง
สะสี่เหลี่ยม
บ้านสะสี่เหลี่ยม
ใช่
ตำบลหยัง
ตำบลบ้านกอก
ตำบลบ้านกอกอำเภอ
จตุรัสจังหวัดชัยภูมิ
จตุรัส จังหวัดชัยภูมิ
อืม
อันนี้ถือว่าสุดยอดเลยนะครับพิกัดแม่นเป๊ะเลย อาร์ตผมผมไม่เคยได้พิกัดที่แม่นขนาดนี้ เอา <laughs> อันนี้คือพี่เขาส่งพิกัดให้ผมแล้วผมวิ่งมาถึงที่เลยนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดจริง ๆ นะครับ อ่าพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ผมมาเจอเล้าเป็ดบาร์บารี่นะครับ นี่นะครับเพียบเลยนะครับ ใครที่สนใจอยากจะได้เป็ดเนื้อ อันนี้มันเป็นไก่ยังบีไก่บาทมั้งไก่ยัง
มีทั้งใกล้บ้านและก็ใกล้ใคร ลูกใกล้ใคร
อ๋อ มีไก่บ้านด้วยนะครับ แล้วก็ไก่ไข่ด้วยนะครับ ไก่แกก็เยอะ เป็ดแกก็เยอะนะครับ นี่นะครับ ใครอยากได้ไปเชือดอยากได้ไปกินนะครับ ถ้าอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวผมอยาก
เออ ลูกไก่ชนไอ้หัน
โอ้ คนกอกฝุ่นนะ มีลูกไก่ชนคนกอกฝุ่นด้วยนะครับ
ไก่ไข่ก็มี
เป็นยังขึ้น เป็นยังขึ้นอยากเปลี่ยนมาลองอย่างเป็ดไข่
มันน่าจะมีรายได้
รายวันบ่ครับโอ้โหก็สิได้
เออเดี๋ยวรายวันรายวัน
ก็สิได้รายวันก็สิใครอีกหลายมือเติมอยู่เด้อ
เออ
ถ้าโดนเนาะพี่
เออตั้งแต่ส่งเรื่องนี้ประมาณเดือนนึง
อันเดือนหนึ่งแล้วโทรกับบ่รับ
แมน
แชทกับบ่ตอบ
ถูก
<laughs> จักว่าสิได้หรือบ่ได้บ่รู้ <laughs> แต่คิดว่าได้อยู่แล้วแม่นวะ
จ้ะ
<laughs> นี่นะครับอีกสักระยะหนึ่งนะครับ ใครที่อยากจะได้ไข่เป็ดนะครับ อยากจะได้เป็ดเนื้อ หรืออยากจะกินไก่บ้านโทรหาพี่แกเลย เพราะดูแล้ว พ่อขายหมดแล้วเนาะ
ขายหมดละเอ่อ พร้อมขายค่ะ พร้อมขาย
พร้อมขายเป็นบ่ครับ
ค่ะ
เพิ่นคือบ่มาจับเพิ่นเลยหรือบ่บอกผู้เลยว่าจับ
อ่า ล้อ มีคนสั่งอยู่จ้ะ
อ๋อครับผมครับผม
มันมันจะมีงานประจำปีที่ใช้ไก่บ้านเยอะๆอยู่
อ๋อครับผมครับผมมันอะไรกับบ่พ่อขายอยู่แล้วเนาะ ครับผมขอเบอร์พี่ไว้นะถ้าเดี๋ยวมีคนอยากโทรมาเล่นนำ
ค่ะ ศูนย์หกหนึ่งค่ะ
ศูนย์หกหนึ่ง
เจ็ดแปดสอง
เจ็ดแปดสอง
สี่เจ็ดเก้าหกค่ะ
สี่เจ็ดเก้าหกนะครับ เป็นคอกเป็นเล้าที่อลังการงานสร้างมากเลยนะครับ ผมยอมนะครับ คอกคอกเล้าที่ฟาร์มผมไม่ดีขนาดนี้นะครับ อาจะเล็กหนาซีมาเลย คนมีเงินแหงมาหนาเกียรติไว้
มีเงินแล้วก็มีหนี้พร้อม
นี่นะครับ เทพื้นเทอะไรดิบดีเลย ผมยอมนะครับ นี่นะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมาก เพราะผมไม่เคยไม่เคยเห็นเล้าเห็นคอกที่ที่อลังการแบบนี้นะครับ นี่นะครับ อ้าผมมาหนาเสือเลย แล้วแล้วที่งงๆนะ เลี้ยงเป็ดบาร์บารี่เยอะๆแล้วผมไม่รู้จักนะ <laughs> ที่ผมงงไปกว่าอย่างอื่นนะครับ คือเลี้ยงเป็ดบาร์บารี่เยอะๆผมไม่รู้จักนะครับ
เดี๋ยว
เมื่อก่อน
เดี๋ยวรอได้กำไรไข่จากไข่นี้ก่อนเดี๋ยวจะลงบาร์เบอรี่ล็อตใหญ่อีก
<laughs> แต่แต่ก่อนเลี้ยงหลายปานใดพี่
พันห้า
พันห้า
สูงสุดคือพันห้า
ใช่ คอกละ
ป๊าด
มันมีสองคอกคอกละพันห้าประมาณสามพัน
ป๊าด
บ้านเนี้ย
ฟังนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ เคยเลี้ยงเป็ดเนื้อถึงสามพันตัวแต่ผมไม่รู้จัก ป๊าดแต่แต่ถามอีหลีหูจักผมบ่
โอ้
รู้
ฮะ หูจักผม
ใช่
แล้วคือบ่ให้เลยผมหูจักน้ำเนี่ย
ตามอยู่ยังมาได้คุยกัน
โอ้ยคือบ่ให้เลยผมหูจักน้ำแน่ ว่าไม่อย่างเนี่ยสิเดี๋ยวมาจับ คือถ้าเลี้ยงเยอะๆแล้วจังหวะผมว่างหรือผมวิ่งได้นะครับ ยังไงผมก็ไม่กลัวแต่ถ้าเกิดจังหวะผมวิ่งไม่ได้นี่อย่าว่ากันนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นลูกเป็ดตัวเองไงเราเคลียร์จบอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นลูกเป็ดคนอื่นนี่ คือจังหวะมันว่างอะเนาะพี่มันจังได้เฮ็ดเนาะแต่ผมก็งงอยู่คือผมคือบ่รู้จัก ป๊าดดู
อยู่ในป่าเนาะ
<laughs> อยู่เนี่ย
ไปเอาลูกเป็ดของคนก่อขุดเนี่ยปีครึ่งละ
อ๋อเอาเอาปีครึ่ง
ใช่
ป๊าด แล้วไปขายใส่ครับเป็นเนื้อวะเนี่ย
อ๋อ มีขารับเองอยู่
อ๋อพี่เขามีขาประจำอยู่แล้วนะครับ ก็ใช้ลูกเป็ดของเสี่ยหานนะครับ คนกอกฝุ่นนะครับ นี่นะครับ
ผมกำลังทำใหม่อยู่ขอบคุณ
<laughs> ช่วงนี้ใครเขาก็ได้แผงสองแผงหนึ่งแล้ว <laughs> โอ้แต่ ประสบความสำเร็จบ่พี่ เป็ดบาบารีเนี่ย
ไม่ <laughs>
อ๋อฟังนะครับพี่น้อง เอฟ ซี คนที่ไม่ประจบประสบความสำเร็จก็เยอะ คนที่ประสบความสำเร็จก็เยอะนะครับ เพราะว่าผมผมบอกได้เลยนะ ถ้าท่านไม่มีอาหารเขาเรียกนะอาหารอาหารนั่นกับพี่อาหารไซโล
ลดต้นทุนลดต้นทุน
อ่าถ้าไม่มีอาหารอ่าไก่ที่ออกจากไซโลออกจากรางอ่ะท่านอย่าทำแต่ถ้าท่านมีท่านทำไปเลยนะครับ เพราะอันนี้คือผมพูดจริงๆนะผมไม่ไม่ได้ไม่ได้แบบ กักหรือกันใครนะครับ เพราะว่ากลัวพลาดไม่อยากให้มีปัญหา
ใช่ มีแต่ต้องให้พอด้วยนะ ตอนที่เป็ดลงเยอะๆอะ
อ่า ตอนที่ลงเป็ดเยอะต้องอาหารต้องพอ ไม่ใช่มีเฉพาะช่วงแรกๆไหมเนาะพี่ครับผม
ใช่ ใช่ เพราะไอ้เกิดเกิดปัญหาว่าตอนลงเยอะๆอาหารไซโลมันไม่พอ ทีนี้ไปซื้ออาหารตลาด
อื ม คือจบเลยอาหารตลาดขาดทุนอยู่แล้วครับ
มันดอกมันดอก
คือไม่อยากคือไม่อยากให้ใช้อาหารตลาดนะครับ เราอยากให้ซื้ออาหารออกจากฟาร์มไก่แล้วมันจะอ้วนมันจะใหญ่มากนะครับ แต่ดูดูแล้วนี่ถ้าเป็นผมผมไม่เข็ดนะ ดูให้พี่น้อง เอฟ ซี ดูโรงเรือนนะเป็นผมผมไม่เข็ดเพราะ
ไม่ มันก็ไม่เข็ดเพราะว่าอยู่รอบเนี้ยมีฟาร์มไก่อยู่ประมาณสัก สามสิบโล
โอ้
กำลังลงพอดีรอรอลูกเป็ดอยู่ กับกับขอดกับให้มันขอดกับอาหารที่อาหารไก่เขาจะออกมา
อ๋อ
ตอนนี้อาหารไก่ยังไม่ออกมาก็
คือคือ
รอ
คือคือสั่งลูกเป็ดจากผู้ใดพี่
เนี่ยเครือข่ายเขาเนี่ยแหละไอ้ไอ้หาร
อ๋อ
ตอนนี้ก็อาหารเป็นหลักอะค่ะ
แล้วก็
อ๋อ
แต่พออาหารพออาหาร
แต่ก่อนก็
drop ปุ๊บเราก็ต้องเพาะลูกเป็ดเอง
อ๋อครับผมครับผม อ๋อ ก็คือพี่เขามีแหล่งมีอะไรทุกอย่างครบอยู่แล้วนะครับ ถึงได้กล้าทำโรงเรือนทำอะไรที่แบบใหญ่โตอลังการขนาดนี้ ท่านที่อ่าอยากจะทำก็ลองคุยกับพี่แกดูเนาะส่วนใครที่อยากจะได้ไข่เป็ดก็โทรหาแกนะครับนี่นะ ส่วนใครที่สนใจอยากจะได้เป็ดสาวก็โทรหาผม ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง แปด สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง นะครับรั้วรั้วเล้าแกรั้วรอบขอบชิดสวยงามมากเลยนะครับป๊าบโถผมยอม
นั่นไง
เมื่อเท่าไหร่เนี่ย
ลูกเป็ดเองอ่ะ สามแสน
สามแสน มันน้ำค้านน้ำอย่างเนาะพี่พี่เอ่อพี่น้อง เอฟ ซี หรืออะไรท่านดูนะครับ เทคานเทอะไรหมดทุกอย่างเลยนะครับป๊าบตัว
ที่เลี้ยง
อีเหลียง
ไปที่เหลืองเลย
อ๋อ มีบาบารี่กับอีเหลียงนะครับ
ไก่บ้าน
อืมไก่บ้าน
ไก่บ้าน
พี่เฮ็ดขายป่ะเนี่ย
ฮะ
เฮ็ดขายคือกันมาครับ
ถ้าใครอยากได้ก็แบ่ง
อ่า ใครอยากได้ลูกเป็ดบาบารี่ ลูกเป็ดอีเหลียง ลูกไก่บ้าน โทรหาพี่แกเลย
มีไม่เยอะใช่
มีบ่หลายนะ มีไม่เยอะนะครับ
ล็อตละไม่เกิน สี่สิบห้าสิบตัวแค่นี้
อ่ารอบละสี่สิบห้าสิบตัว โทรมาหาแกเลย ขอเบอร์อีกรอบนะครับ
ค่ะ
ขอเบอร์หน่อยครับ
ศูนย์หกหนึ่งค่ะ
ศูนย์หกหนึ่ง
เจ็ดแปดสอง
เจ็ดแปดสอง
สี่เจ็ดเก้าหก
สี่เจ็ดเก้าหก จะย้อนแสงนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ลูกเป็ดบาบาลูกเป็ดบาบารี่ อ่า ลูกเป็ดอี้เหลียงนะครับ ใครที่สนใจก็ลองโทรหาพี่แกแล้วกัน แล้วก็ลูกไก่บ้านนะครับ แล้วก็ไข่เป็ดอีกสักระยะหนึ่ง ส่วนเรื่องเป็ดเนื้อถ้าอยู่แถวนี้ละแวกนี้ อืม ผมนี่ถ้ามีเยอะๆผมก็อยากตีรถลองตีรถขึ้นมาดูมันจะคุ้มหรือเปล่า ค่อนข้างไกลพอสมควรนะครับ แต่ชอบชอบตรงที่แบบ อ่า มีโรงมีฟาร์มไก่นะ มีโรงงานที่แบบเอ่อมีแหล่งอาหารนะครับ ประมาณนี้เนาะ ใครที่สนใจอยากจะได้อ่า เป็ดไข่เป็ดก็โทรหาพี่แกละกัน ส่วนใครอยากได้เป็ดสาวก็โทรหาผมเนาะ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง แปด สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง โอเคเนาะ ไปแล้วครับ คลิปนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ